อง สาม สี่
แล้วไอ้ที่ตัวขาวจุดนั่นระบายสีอะไรอ่ะ
ขาวปาดจุดระบายสีแดง
แล้ว
จบแล้วเหรอ
เปลี่ยนเมื่อกี้ทำโอ้ยต้องผิดอีกแล้ว
เอาใหม่ได้ไม่เป็นไร
ระบายข้างนี้จะเอาให้หนึ่งสอ
เอาใหม่ได้
งสามสี่
ผิดไหมผิดไหมผิดเปล่า นับใหม่ทีนี้ให้น้องๆเป็นคนนับจีจี้เริ่มนับเล่นพร้อมน้องๆเร็ว
หนึ่ง
สอง สาม สี่ จบแล้วเหรอไม่จบที่ แล้วต่อตรงนี้ ใช่เอาใหม่แล้ว
เสร็จแล้ว นี่รอ
ยากเหรอ ยากตรงไหน ต้องซ้อมไหมลูกซ้อม จบไหมอ่ะ จริงอ่ะ ไอเนี่ยสองห้องสุดท้ายเนี่ย ไม่ใช่แล้วเอาใหม่เล่นใหม่เลยจีจี้ เอาใหม่ใหม่ ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วขออีกสองรอบขออีกสองรอบเร็ว เจียลุกมา อ้าวพร้อม อย่าตีน้องเลย หนึ่งจุดน้องน้องนับลูกหนึ่งเดี๋ยว ทำไมจบไม่เหมือนกันนะ